ค่ะ2 วันตั้งแต่กลับมาจากทริป road trip แล้วนะคะ เราจะ ได้ดำนากันนะหลังจากที่เรากลับมาแล้วป้าแอนขอไว้เลยว่าขอให้ฝนตกเพราะว่าป้าแอนจะได้ดำนารอบที่2อ่ะ ฝันที่เป็นจริง ฝนตกเลยค่ะ
เรามาดูนาข้าวที่เรา plan ว่า เขาจะมีน้ำนะคะ แล้วเขาก็มีจริงๆ พรุ่งนี้เดี๋ยวป้าแอนกับลุงเน็ตจะมา ดำนาค่ะแปลงต้นกล้าไรเบอรี่ของป้าแอนนะคะ ถ้าสังเกตเห็นเห็นไหมคะ ต้นเขาก็จะสีดำด้วยนะคะ สีเข้มๆ แต่ถ้าเป็นข้าวธรรมดาที่ป้าแอนทำไว้กับลุงเน็ตคือฝั่งด้านนั้นที่เขาเหลือเห็นปะคะ ต้นเขาก็จะเป็นสีเขียวๆธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ นี่ซูมเข้าไป แล้วนี่ข้าวไรเบอรี่ของเราก็จะเป็นสีเข้ม เห็นไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวถ้าป้าแอนปลูกคือป้าแอนก็จะไปปลูกฝั่งด้านนู้น เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตรงที่เขาเป็นน้ำอยู่ คือเราปลูกข้าว ทับทิมแชร์ไปครึ่งหนึ่ง แล้วฝั่งที่น้ำมันมีอยู่ก็คือข้าวไรเบอรี่ที่เราจะเริ่มลงกล้าไปพรุ่งนี้ป้าแอนหวังว่า อากาศจะเป็นใจฝนตกให้ป้าแอน ดำนาได้เสร็จ3 วัน ไม่น่าจะให้เกินนี้ เราจะตื่นตั้งแต่เช้าเลยถ้าฝนตก ขอบคุณฝนที่ตกลงมาให้วันนี้ค่ะป้าแอนดีใจมากน้ำตาแทบไหล เรามีน้ำสำหรับดำนากันแล้ว